สวัสดีครับ Pp Van & Travel ครับผม หายไปหลายวันกับการที่ ไม่ได้อัพคลิป ไม่ได้อัปเดตอะไรคลิปเลย ตั้งแต่กลับมาจากภารกิจที่กทม ครับผม ตอนนี้ก็กลับมาก็แจ็คพอต ติดโควิดมาด้วย โอ้โหเอตอนนี้ก็ขนาดป้องกันดีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย นอกจากได้ไปกินอ่าติดมันที่กรุงเทพเดินทางครั้งเดียว แล้วก็ป้องกันมิดชิด ยังไงก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆก็ระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ แม้เราจะป้องกันดี แต่บางทีมันก็เกิดขึ้นได้ครับผมสำหรับผมตัวของผมนี้ก็คือเป็น ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย แล้วก็เพิ่งได้รับรู้เกี่ยวกับอาอาการว่ารุนแรงอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า ครับผม ก็คือตอนนี้นะครับโควิด สำหรับประเทศไทยเราก็คือเขาประกาศ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาให้เป็นโรคประจำถิ่นครับผม คุณหมอที่คลินิกทางเดินหายใจโรงพยาบาลสุรินทร์ คุณหมอก็ได้ให้ยามา หลายตัวอยู่ แต่ผมพบเชื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วตัวผมก็เดินทางไปหาคุณหมอแล้วก็ได้ใบรับรองแพทย์มา เราได้หยุดห้าวัน จากแต่ก่อนก่อนที่จะเป็นโรคประจำถิ่นเป็นโรคร้ายแรงอยู่ก็ให้หยุดพักไปสิบสี่วัน แต่ตัวผมไม่เคยเป็นเลย ก่อนหน้านี้ก็คือผ่านมาหลายซีซั่นมาก แต่ก็ จบแล้วนะครับ ตำนาน ความแข็งแรง ตอนนี้ก็ได้กักตัวห้าวันครับผม แล้วก็ลางานแจ้งทางเจ้านายแล้วก็ผู้บังคับบัญชา ก็ ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ยังมีมีเสมหะอยู่ที่คอบ้าง แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับห้าอาการหลักของโควิดในยุคนี้นะครับ ที่ตัวผม เจอและก็สัมผัสกับตัวเอง ครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกัน ครับผม ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือผมตัวผมเนี่ยมีอาการไข้สูง ไข้ขึ้นสูงเลยตอนแรก ก็คืออ่าแฟนติดเชื้อโควิดก่อนจากที่ทำงาน เสร็จแล้วกำลังพักรักษาตัวอยู่ ผมก็แยกห้อง ผมรู้สึกมีอาการช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ด ผมรู้สึกมีอาการเนื่องจากว่าหัวหน้าที่ไปทำงานด้วยกัน เขาติด แล้วคราวนี้ก็เพิ่งได้มาแจ้งในวันเดินทางกลับ ก็เลยมีที่ตรวจ เอ ที เค อยู่อันหนึ่ง ผมก็เลยเอามาตรวจแยจมูกเองเลยครับ ทั้งสองข้าง ตรวจมาขึ้น สองขีด นี่ สองขีดแบบทางรูปนี่เลย สองขีดอย่างนี้เลย ก็เลยแบบ อืม มันก็ ปึ๊บเลย นี่คืออาการเบื้องต้นของเราก็คือยังไม่มีการเจ็บคอ แต่เรารู้สึกแล้วว่าตื่นมาตอนเช้าคือครั่นเนื้อครั่นตัว ก็คือ มีไข้สูง ครั่นเนื้อครั่นตัว รู้สึกปวดเมื่อยตามตัวนี่ก็คือเราลองสังเกตอาการตัวเองได้ อาการก็ไม่ค่อยจะต่างจากไข้เท่าไหร่ ครับผม คราวนี้เรามาดูอาการที่สองกัน อาการที่สอง คือมีเสมหะในคอหลังจากผมเป็น ได้ หนึ่งวัน เริ่มมีเสมหะเข้ามาอยู่ตรงคอ แต่ยังไม่ไอครับ ผมยังไม่ไอยังไม่มีอาการไอ แต่ว่ามีเสมหะ แล้วก็อาจจะไปจากน้ำมูก คันคออะไรอย่างนี้นะครับ มันต้องแบบ อย่างเงี้ยตลอดเลย ก็เลยแบบโอ้ คันมาก ครับผม มาดูอาการที่สาม อาการที่สามของเรานะครับ ก็คือเริ่มไอ เพราะว่ามันมีน้ำมูกลงไปที่คอ คราวนี้มันก็เริ่มคันคอ ยิบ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 อันนี้พอคันคอปุ๊บไอ ไอนี่ไอจนจุกเลยครับ แต่ของผมเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นมาเนี่ย ผมไอครั้งหนึ่งคือไอแล้วแบบแรงมาก ไอแรงจนมันจุกเข้าไป เพื่อนๆก็คงเคยเป็นนะครับ ไอจนจุกเข้าไปตรงอก แต่ผมไอแรงเกินจนแบบอ่าอาจจะเป็นเส้นเลือดฝอยอยู่ข้างในจมูกนะครับ มันแตก เสร็จแล้วเลือดกำเดาก็ไหลมาเต็มเลยเพราะว่าผมเป็นคนอ่าเยื่อโพรงจมูกบางอยู่แล้ว ครับผมส่วนอาการต่อมาครับ คืออาการที่สี่ คืออ่อนเพลีย ทุกเช้าที่ตื่นมาหรืออะไรเราจะรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อย ไม่มีแรงในการทำอะไรเลย รู้สึกปวดเมื่อย เราก็แยกอยู่ในห้องนอน ก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แค่ในห้องนอน อยู่ในนั้นวนเวียนไปวนเวียนมา นี่เราอยู่แค่ห้าวันนะครับ แต่ว่าอยู่แค่ห้าวันเนี่ย รู้สึกเหมือนอยู่เป็นปีเลยครับ ก็คือแบบโอ้โห นานมาก นานจริงๆ อันนี้ก็เลยว่าถ้าคนที่เขากักกันถึงสิบสี่วันน่ะ ต่อให้เรามีโทรศัพท์หรืออะไร เราก็รู้สึกแบบอึดอัดนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ครับผม คราวนี้เรามาดูอาการที่ห้ากันนะครับ อาการเนี้ย สุดๆนะครับสำหรับผมมีไข้ยังไม่เท่าอาการนี้ก็คืออาการที่ห้า คือผมไม่รู้รสไม่รู้กลิ่นอะไรเลย กินอะไรก็ไม่อร่อย แล้วตัวผมชอบเป็นร้อนในด้วย พอเป็นร้อนในขึ้นมาอยู่ตรงลิ้น แล้วกินอะไรก็ไม่รู้รส ผมมีจะกินอย่างหนึ่งคือผมเอาโค้กมากิน ผมรู้สึกแค่รสชาติซ่าของโค้ก แต่ ไม่รู้เลยว่ารสชาติหวานหรืออะไรเป็นยังไง คือมันไม่ได้รสชาติอะไรเลยครับ กินอะไรก็ไม่อร่อยมาจนวันนี้ครับ ตั้งแต่วันเอ่อเมื่อวาน วันที่อ่ายี่สิบเจ็ดถึงวันนี้ ผมเพิ่งได้รสครับ ได้รู้รสว่าเฮ้ยอันนี้รสหวานนะ อันนี้รสอันนี้นะ คือเพิ่งได้รับรู้รสครับผม คืออาการทั้งหมดของผมในการเป็นโควิดก็มีอยู่เท่านี้ ก็ลองสังเกตอาการดูนะครับว่ามีอาการอย่างที่ผมได้ว่าไปหรือเปล่า ถ้าเราเริ่มมีอาการเราตรวจดูครับ เดี๋ยวนี้ที่ตรวจ เอ ที เค หนึ่งอันไม่แพงครับ อยู่ราคาอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า บาท ผมลืมบอกไปเลยครับผม ผมได้ยาจากโรงพยาบาลสุรินทร์ครับผมมียาอยู่ประมาณ สาม ตัวถึง สี่ ตัว ครับผมยาสามตัวถึงสี่ตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมียา ฟ้าทะลายโจรให้กินวันหนึ่งห้าเม็ด ครับผมแล้วก็จะเป็นยาแก้แพ้ที่คอยลดน้ำมูก แล้วก็ยาเป็นยาแก้ไอ เป็นเหมือนกึ่งยาฆ่าเชื้อที่ให้เราเอามากิน แล้วตัวที่สี่นี้น่าจะเป็น ยาอม ที่เวลาเรากินอะไรเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเราระคายเคืองคอแล้วก็อมให้มัน แต่ว่าอมปุ๊บมันก็รู้สึกไปเย็นอยู่ข้างในคอ มันก็ลดอาการไอครับ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพี่ๆสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับอาการโควิดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบ ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับ